สวัสดีครับ เดี๋ยวมา ผสมปุ๋ยให้ดูนะครับ ทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกไป3 เดือนนะครับ แล้วก็ มันจะมีบางต้นที่ ออกยอดมาแล้วมันยังนิ่งๆนะครับ ออกยอดมาครั้งเดียว แล้วก็ ครั้งที่2นี่ยังไม่ออกยอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัว สูตรเสมอนะครับ อันนี้ผสม1 ต่อ 1นะครับ สูตรเสมอผสมกับ ตัวฮิวมิกนะครับเนี่ยสูตรเสมอนะครับ เป็นยาร่า นะครับ มีประมาณ 50 ต้นนะครับ 50 ต้น เดี๋ยวผมจะผสมไป2จานนะครับ ไอ สูตรเสมอ2นะครับ แล้วก็ฮิวมิกก็จะเป็น อันนี้นะครับอะมิโนฮิวมิกสีม่วงๆนะครับ อันนี้เป็นปั้นเม็ดนะครับ ปั้นเม็ด อันนี้ส่วนผสมมันมีหลายตัวนะครับ เขาผสมมา เนี่ยครับ มันก็เหมือนอินทรีย์นี่แหละครับ ใครจะใช้ ไป3ก็ได้นะครับ3 ต่อ 2ก็ได้ อันนี้ไม่ได้นะครับ ได้ตัวนะอันนี้ผมใส่เหลือไปนิดนึงนะครับ ที่เหลือก็คนให้เข้ากันนะครับ ถังแตกนะครับอันนี้ นี่ครับ พอผสมก็จะได้ประมาณนี้ครับ จะมีเม็ดสีฟ้าๆนะครับ ก็คือ สูตรเสมอสีดำก็เป็นฮิวมิกนะครับ อันนี้เดี๋ยวไป ให้ทุเรียนกันดูนะครับ แล้วก็ จะใช้จอบ ในการ พรวนดินนะครับ รอบๆพุ่มนิดนึงด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมไปถ่ายวิดีโอต่อให้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ต้นนะครับ อันเนี้ยนะครับปลูกไปประมาณ น่าจะ3 เดือนได้แล้วครับ อันนี้ต้นก็ สูงหน่อยนะครับ ต้นพันธุ์ แล้วก็เดี๋ยว นี่นะครับ ผมขุดรอบๆพุ่มนะครับ สังเกตว่าราก ออกมานิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ ปุ๋ย รอบพุ่มเนี่ยครับ อันนี้ คล้ายๆกับเราล่อรากไปในตัวนะครับ ก็ อันนี้ผมให้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น อินทรีย์เยอะกว่านะครับฮิวมิกเยอะกว่า ก็เดี๋ยวฝังกลบไปนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้เราจ้างแต่งหลุมนะครับ แต่ว่า คนที่มาทำนะครับ ลุงเขา ไม่ค่อยจะมี ความรู้พวกนี้ครับ เขาถมมิดโคลนเลยนะครับ อันนี้ ไม่ happy เลยนะครับ กลับมาดู เขาทำ คือความรู้ยังน้อยนะครับ เพราะว่าจ้างพวกนี้นะครับ ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับ ต้องใช้ skill มันไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับทุเรียน อันนี้ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเราอยากจะ จ้างเขา โดยที่เราไม่มีเวลานะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยว มาติดตามผลกัน ประมาณ1 เดือนว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผม ขอทำให้ดูต้นที่2นะครับ ต้นที่2อันนี้ถ่ายให้ดู2-3ต้นนะครับ วิธีใส่ปุ๋ยที่ดีที่สุดนะครับ ก็ นี่นะครับ อันเนี้ยเขาทำหลุมให้นะครับ เขาเอาดินมาพูนให้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินนะครับ คือหนาเกินนะครับ กับพื้นดินเดิมเขา ผมจะขุดดูนะครับว่ารากออกแล้วยังนะครับ เนี่ย โหนี้ขุด เข้ามาดินเดิมแล้วนะครับ ดินถุง รากยังนิ่งมากนะครับ โอ้หนอนทรายก็มีนะครับ แต่ว่าไม่มีไม่เยอะนะครับที่นี่ น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับที่นี่เพราะว่าเป็นพื้นที่สูงนะครับ อยู่หน้าภูเขานะครับอันนี้ ถ้าที่นี่ท่วมนะครับ ตัวอำเภอรัตภูมิเนี่ยจะ หรือสี่แยกคูหาที่ทางผ่านพัทลุงขึ้นไปกรุงเทพพวกนี้ครับ ตึกเนี่ยมิดหลังคาแน่นะครับ ถ้าท่วมที่นี่ เพราะว่าที่นี่ที่สูง อันนี้ผมเกลี่ยดินออกก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ